ยังมั่นครับผมมือนี่
โอ้ย
เอาโอ้ยระวังเด้อระวังเด้อ
<laughs> ไปแล้วครับพี่น้องผมนะครับ
ข้างหลังคุณครับ
ลงไปทางล่างแล้วลงไปทางล่าง
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลงลง
ไล่ออกไป
ถึงไหลมันขาด เบิ่ง ไล่ไป อยู่หุ่นมันของเนี้ยว่ามันของเดียวแหละ
ก็ต้อง นี่ไล่ตั้งเห็นบ่ ตัวตั้งนี่ไล่ตุ่มตุ่มมาไล่ออกไล่ออก
ไล่ตุ่ม
ตุ้มตีนเข้ามาเรื่อยๆ
นี่จากทั้งนี้มา ไล่จากทั้งนี้มานี่
บ่แล้วครับไล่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 ปก
สูดตีนเข้ามาเรื่อยๆ
ทางนี้คือไล่สุดเพราะว่ามันเตี้ยแค่นี้เนาะ
แล้วก็ปก
ตัวใหญ่ใช่ปะ
ไล่สูดมานี่ใกล้ๆเลย
โอ้นี่เฟียตีนอีกแล้วห่วยคุบเอาเราไปยังเหรอ
ระวังเด้อระวังเด้อขอปลาซอยเด้อคู่เลย
คุบได้เอาเลยได้นี่มันไม่ได้อยู่ในแหเนาะ <laughs> เฟียตีนคนอยู่นี่ไหม
อยู่นอกแหไปติ
เออมันอยู่นอกแหนี่นี่ไหม
เอาเลยคู่
<laughs> เออ ไปอีกแล้วมันออกไปพุ่นแล้ว
ลงไปทางล่าง
มันบ่เข้าไปเผานี่มันแล่นนั่นนั่น
โอ้ยพุ่นไปแม่
นั่นไปหันแล้วเห็นบ่นั่น อยู่บ่เขาเผาไป
พี่ผู้น่าผู้น่าผู้น่าเบิ่งมันไปผู้น่า
หันเขาเผาแล้วก็เขาโอ้พี่น่ะไผ่พี่น้อง
ผู้น่า
ยังไง
นี่ละอยู่ในเผานี่ละแล่นเรียบเผาไปแล้วนี่ ตุ้ม
นี่แหครับ
เฮิม
จัด จัดจัดมา บึมบึมบั่ม
ต้องอยู่ไหมต้องอยู่หันละนั่นได้แล้วพี่น้องอึ๊บอึ๊บท่าทาง
บึมบึมบั่มครับผม เอา
สิแม่นถือปลาแล้วพี่น้องคุบแล้วคุบแล้วคุบแล้วเน็กเข้าเน็ก
เอา เอา เอา
เน็กข้อกดคอลงไปพี่น้อง
เอา
<laughs>
เอา <laughs> อยู่ครับผม
เรียบร้อยครับ
ใส่ บอกว่า 20 ตัว100
10 กว่าตัว
โลครับผมจิ
ตอนนี้มาต่ำกว่า50 โล
หากิโลละที่ได้แล้วเนาะ
หมดแล้วครับ ได้แล้ว
เอาออกมา เอามาครับผมไป
50 โลนะ อุ้ยไม่ตัวนี้
อุ้ยตัวใหญ่ครับ
ไม่ไร
พี่น้อง เบิ่งครับผมตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดีๆเด้อดีๆเด้อ
เดี๋ยวบ่ได้ไปเทใส่เรือก่อนบ่ล่ะนี่หมู่นี่มันหลายมันแก่บ่ไปแล้วนี่
เก่งไหน
เอาเรือไปหามัน
<laughs> มันติดขวานมันติดขวาน
เอาเรือมาเอาเรือมา
ได้ไหนกัน
ติดขวาน
ถุงขาด
มาไหม
เอาเรือไปถิ่มใส่
ดึงเรือมาบ่
เอาหมูในกระสังนี่ใส่เรือ พอมันตูดบ่ไปแล้ว เอาได้แล้วว่าซั่นเอาตูดตั้งๆกันพี่น้อง
เอาคือตั้งเลยเดียวนี่ ง่ายสร้างว่าเดียว
ได้หลายแล้วเฮ็ดจังไดก็ได้
ว่าอีกละ
เหงือกตัวนี้ ขาดไปเลย
พี่น้อง
เหงือก ปั๊บปล่อยให้เหงือกมันขาดไปเลย มันปล่อยให้เหงือกมันขาดไปเลย เหงือกขาดไปเลย
กำลังตุ่มกันมาพี่น้อง
ว่าเป็นเหงือกขาด
อันไหนจิ กระดูก
ยัง
ปล่อยเหงือกขาดไปเลยไหม
กำลังจกเหงื่อกำลังอุ้มขึ้นมานี่เอา
อู้ครับผมพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แต่ละตัวพี่น้อง
ลากบ่ไปแล้วนะ
บ่ไหวแล้วครับผมบอกได้เลยยกคนเดียวบ่ไหวแล้วครับ บ่ไหวครับผมยกคนเดียวบ่ไหวแล้ว
โอ้พี่น่ะตัวหนึ่งเฟี้ยขาข่อยอีกแล้ว
โล
โอ้ย
มากครับมีทหารโลกขึ้นครับ
เฟี้ยขาอีกแล้วนี่
เอาแล้วครับเอาเรื่อยๆมา
สรุปผลงานครับพี่น้อง
เอาเบิ้ง
นี่แหละครับ
อุ่นยามันได้หน่อยเอามาใส่อีกแล้ว
ใส่กระสั่งเข้าไป
สิยกขึ้นบ่ละบาทเอาใส่กระสั่งเบิดอ่ะ
เอ๊บ
พี่น้องเบิ่งผลงานครับ
นั่นกันพี่น้อง
เอาเนาะ
ผลงานเหียเดียวเด้นี่เหียเดียวครับพี่น้องเหียเดียว
ตุ่มครับผมพี่น้อง
เหียเดียวสิได้ทำไร
อุ้ยเบิ่งปลานิ่นครับผม
มาเบิ่งผลงานเหียเดียวครับตุ่มเหอะตุ่มฟังครับ
ปลานิ่นเบิ่งปลานิ่นครับ
บ่อ
ปลายี่สกครับผม
ชัยมงคล
ตัวนี้อาจจะ3โล 4โลครับ
ฟิชชิ่งครับตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง
แต่ว่าแต่ละตัวมีลงเลยครับ
บาทราคา 500 บาทครับเพิ่นก็
เบิ่งแล้ว
ตรงกลางเหียแพ้500 ครับแต่ว่ามันตุ่มฟังจังหวะนี้ก็
ตัวใหญ่ครับผม สุดเลยครับผม
บ่น่าจะต่ำกว่า 50 โลครับพี่น้อง
นี่ครับ กำลังเอาใส่ครับผม
ขันเบาอย่างต่ำๆแล้วคิดว่า
มาใส่อันเบิดสิได้เบิ่งกูด่าว่าได้เบิดอยู่บ่น่ะ
พูดแล้วครับ ใส่เข้าไปครับ
เบิดไป บ่ครับ <laughs> หลายกันหลายเนี่ย
เอาเซียนแซกครับ
ปู๊ยปลานิ่นตัวนี้
ปลานิ่นก็มีแต่ใส่ โลกลัว ปลานิ่นก็ตัวใหญ่ ปลาเพิ่นตัวใหญ่ตัวงามดีเนี่ยยี่สกก็ใส่ประมาณ5 โลครับพี่น้อง
กูด่าเบิ่งเอา โตครับผม 5 โลครับ <laughs>
ยังบ่ทันเบิด
เอา จะบอกว่าเพิ่นเบิดนะ
ยัง
โอ้ย เอาเบิดแล้วเนาะ
ยังปานนี้ครับ
<laughs> ยังปลานิ่นครับผมพี่น้อง
ยังปลานิ่นอีก คนเฮ้ย
เบิ่งแม่ปลานิ่นเลย
เอานี่ครับผลงานครับ มันคักมาแน่บัด
ยกขึ้นเดียวอ่ะ
500 บาท
เขาจะยกขึ้นไหมผู้เดียว ไม่ไหวดอก
มันจะยกได้
ปลานิ่นก็อยู่ในพุ่นเอา
ไม่ได้ดอก
จะไปยกบ่ขึ้น
ลองเบิ้ง
ลงครับผมโอ้มานี่มานี่
ไปความไปใส่แล้ว โอ้ย50อัพเอาขึ้นเทละเครื่องกันแล้ว
เฮ็ดจังได
ลงไหน ลากไปใส่ เกี่ยวคือยังไง
ลากเทละเอาเทละเครื่อง มาที่ซอย
ฮะไหวอยู่บ่สิซอยเพิ่นไหวอยู่บ่
ได้ปะ จับดากซอยเพิ่นแล้ว
เพิ่นว่าเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นครับ
เพิ่นว่าค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเอาขึ้นครับผมพี่น้องเอาสรุปไป
โอ้คอยเอาขึ้น บ่ได้พี่น้อง
ได้อยู่ดอกครับอยู่นี่ ห่วย60บ่อยู่แล้วครับ
60บ่อยู่ดอกพุ่นน่ะ
เบิ่งเอาครับผมนี่อุ้ยยอดนี่คือคุ้มค่าขนาดครับผม
เนาะเดียวครับ
รอพี่ชิงครับผม
บ่ต่ำกว่า 60 โล
ใส่ มุใส่มงคลครับผม
ได้อยู่20 ตัวเนาะรวมถึงปลานิ่นไปยังถึงประมาณ20 ตัวครับ
ประมาณ เมืองจังหวัดขอนแก่นครับ
สุดยอดครับผม
นี่เลยครับเอาติดตาม